สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมช่อง เล่าให้ฟังเด้อ คลิปนี้จะมาเล่านิยายวายเรื่องตัวประกอบ เรามาฟังกันไปพร้อมๆกันเลยครับ อ้อถ้าชอบช่วยกันกดไลค์ กด Subscribe ติดตาม กดปุ่ม Super Thanks หรือสนับสนุนช่องด้วยการสมัครสมาชิกช่องของเรา ให้กำลังใจกับช่องเราด้วยนะครับ ตอนที่ 114 หลายวันให้หลัง ครอบครัวรับประทานอาหารเย็นด้วยกัน เทียนฉีกับเสี่ยวรุ่ยผูกแค้นกับตระกูลเมิ่งแห่งเมืองเลี่ยนชี่ ไม่สะดวกเปิดเผยตัวตน และยังไม่อาจอาศัยยันแปลงโฉมใช้ชีวิตได้ตลอด สู้ท่านให้หน้ากากของท่านกับพวกเขาคนละอันไม่ดีกว่าหรือ หวังอันหยางมองบิดา เอ่ยขออย่างไม่เกรงใจ หวังจิ้นได้ยินพลันถลึงตา หน้ากากเตรียมไว้ให้ศิษย์ พวกเขาไม่ใช่ศิษย์ของข้าสักหน่อย ทำไมข้าต้องให้ด้วย แค่หน้ากากสองอันเองนี่ ถึงกับต้องขี้งกปานนี้เชียว หวังอันหยางมองอย่างไม่ยอม กรอกตาด้วยความหงุดหงิด ไม่ได้ขี้งก แต่มันเป็นกฎ ศิษย์ของข้าล้วนคัดเลือกมาอย่างพิถีพิถัน นี่ไม่ใช่แค่หน้ากากแต่เป็นสัญลักษณ์แห่งตัวตนกับฐานะ หากสวมหน้ากากเดินออกไปนับว่าเป็นตัวแทนของข้า หวังจิ้นมองบุตรชาย เอ่ยอย่างเข้มงวด เทียนฉีกับเฉียวรุ่ยล้วนพลังระดับบรรลุดวงปราณ เทียนฉีเป็นผู้ใช้ยันขั้นสี่ เสี่ยวรุ่ยก็เป็นผู้ฝึกยุทธที่มีพลังแข็งแกร่ง เทียบกับศิษย์ระดับดวงปราณ5คนของท่าน พวกเขาไม่ด้อยกว่าสักนิด ท่านยังกลัวพวกเขาจะทำท่านขายหน้าอีกหรือ หวังอันหยางบอกอย่างไม่สบอารมณ์ นี่ เจ้าเด็กหน้าตาย ตอนนี้เจ้ากำลังขอร้องข้าอยู่หรือ มีใครเขาขอร้องอย่างเจ้าบ้าง หวังจิ้นถลึงตาใส่ ยังคงมีสีหน้าไม่พอใจ หลิวเทียนฉีมองพ่อลูกตั้งท่าจะชักกระบี่ง้างสอนพลางลูบจมูก ในใจคิด พ่อลูกคู่นี้ พบหน้าปุ๊บก็ทะเลาะเสมอ ช่างหมดหนทางจริงเชียว ก็ไม่รู้ว่าหลายปีนี้บิดาผ่านหอกดาบคารมของพวกเขามาได้อย่างไร แต่เรื่องนี้ นิยายต้นฉบับก็เคยกล่าวถึง หวังอันหยางเกลียดชังหวังจิ้น ผู้เป็นบิดาอย่างลึกซึ้ง ความสัมพันธ์ของสองพ่อลูกจึงไม่กลมเกลียวมาตลอด หากท่านไม่รับปาก หลังจากนี้ก็ไม่ต้องวิ่งมาขอข้าวกินที่นี่ กลับเรือนของท่านไป หวังอันหยางมองบิดา เริ่มข่มขู่ ข้า ถูกบุตรชายบอกว่ามาขอข้าวกิน หวังจิ้นหงุดหงิด อาอัน ท่านตาเป็นเจ้าผู้ปกครองสำนัก เขาก็มีความลำบากใจของเขา ข้ากับเสี่ยวรุ่ยไม่เป็นไร ขอแค่อยู่ในเรือนแล้วฝึกฝนให้ดี ไม่ออกจากเขาวารีหยกก็พอ หลิวเทียนชีกล่อมเสียงเบา เฮ้อ ไม่ออกจากเขาวารีหยก ช่างพูดง่าย เจ้ารู้หรือไม่ หัวของเจ้าหน้าเมืองเลี่ยนชีประกาศให้รางวัล10 ล้านก้อนศิลาทิพย์เชียวนะ คิดว่าชีวิตนี้เจ้าคงไม่ต้องออกจากที่นี่แล้วกระมัง พอออกไปคงถูกแบ่งศพ หวังจิ้นมองหลิวเทียนฉี บอกอย่างไม่เกรงใจ10 ล้านก้อนศิลาทิพย์เชียว เป็นเงินก่อ อ้อนใหญ่จริงนะ ได้ยินจำนวน หลิวเทียนฉีเลิกคิ้ว ถ้าอย่างนั้นข้าเล่า ไม่มีค่าหรือ เฉียวรุ่ยกระพริบตา ถามด้วยสีหน้างุนงง มี เฉียวรุ่ยคู่ชีวิตของหลิวเทียนฉี ประกาศรางวัล5 ล้านก้อนศิลาทิพย์ เป็นตายไม่สน หวังจิ้นมองเฉียวรุ่ยแล้วตอบกลับ ทำไมเทียนฉี10 ล้าน ค่าแค่5 ล้านล่ะ พวกเราสองคนสังหารคนด้วยกันนะ เฉียวรุ่ยหงุดหงิดเล็กน้อยกับค่าหัวของตนที่ต่ำกว่าคนรัก หวังจิ้นได้ยินพลันกระตุกมุมปาก เจ้าหนูหน้าตาย รังเกียจ5 ล้านว่าน้อยใช่ไหม ไม่ ไม่ เฉียวรุ่ยเห็นท่าทางถลึงตาเป่าหนวดของหวังจิ้นก็รีบส่ายศีรษะ เจ้าเด็กหน้าตายทั้งสอง ข้าขอเตือน พวกเจ้าต้องซ่อนตัวอย่างสงบในสำนักวารีหยก อย่าได้คิดพิเรนเชียว ถ้าพวกเจ้ากล้าก่อเรื่องอีก ข้าจะส่งไปแลกศิลาทิพย์ที่เมืองเลี่ยนชี่เสียเลย หวังจิ้นถลึงตาใส่ เตือนด้วยน้ำเสียงจริงจัง ทราบแล้ว ท่านตา หลิวเทียนฉีกับเฉียวรุ่ยพยักหน้าหงึก ท่านตา ตอนนี้พี่ใหญ่กับพี่รุ่ยถูกเมืองเลี่ยนชี่ประกาศจับ อันตรายจริงๆ ท่านมอบหน้ากากให้พวกเขาเถอะ หลิวเทียนชื่อดึงแขนเสื้อหวังจิ้น ขอร้องเสียงเบา ใช่แล้วท่านตา ข้าไม่อยากให้พี่ใหญ่กับพี่รุ่ยมีอันตราย ไม่อยากให้พอ วกเขาถูกรังแกหรือถูกเอาไปแลกศิลาทิพย์ หวังเทียนอี้ที่นั่งอยู่ในอ้อมแขนของหวังจิ้นร้องขอเสียงเบาด้วย หวังจิ้นมองเด็กน้อยสองคนแล้วถอนหายใจแผ่วเบา ทุกครั้งล้วนเป็นเช่นนี้ เจ้าเด็กหน้าตายพูดอะไร เจ้าตัวเล็กสองคนก็มักใช้ไม้อ่อนไม้แข็งขอร้อง ขอจนเขาใจอ่อนไม่อาจปฏิเสธได้ ท่านตา ท่านตาคนดี ข้าขอร้อง นะ หวังเทียนอี้กอดคอหวังจิ้น ปากชุ่มน้ำลายประทับบนใบหน้าเขาทีหนึ่ง เจ้า เด็กหัวใส หวังจิ้นถูกหลานจุ๊บ มุมปากจึงยกยิ้ม คิกคิก ท่านตาดีที่สุด รักเทียนอี้ที่สุด ถูกต้องไหม หวังเทียนอี้กระพริบดวงตาโตงดงาม ถามอย่างตั้งใจ ใช่ ก็มีเจ้าที่ใส่ใจที่สุด แล้วก็รู้จักเอาใจตาเป็นอย่างดี ตาย่อมรักเจ้าที่สุดอยู่แล้ว ถ้าอย่างนั้น ท่านตาช่วยพี่ใหญ่ได้หรือไม่ หวังเทียนอี้สางคราวของหวังจิ้น เอ่ยถามดื้อๆ ได้ เจ้าว่าอย่างไรก็ได้ หวังจิ้นลูบศีรษะของเด็กน้อย ตอบอย่างจนปัญญา เจ้าสามนี่ ตั้งแต่เกิดมาก็ถูกบุตรชายโยนมาให้ทันที ให้เขาเลี้ยงผู้สืบทอด หลานของตนด้วยตัวเอง อันที่จริง หวังจิ้นรู้ว่าบุตรชายทำเช่นนี้เพื่อลงโทษเขา ให้เขาลิ้มรสความยากลำบาก ของการเลี้ยงเด็กคนหนึ่งให้เติบใหญ่เพียงคนเดียว ให้เขาได้สัมผัส สอความเหนื่อยยากและความทรมาน ของบิดาผู้ตั้งครรภ์อันอย่างเมื่อตอนนั้นอย่างสุดซึ้ง แวบเดียว3 ปีก็ผ่านไป จากก้อนเล็กตัวกระจ้อยกลายเป็นเจ้าตัวน้อยช่างเอาใจใส่ เอาใจเก่งจนทำให้รัก เรียกได้ว่าการเติบโตทุกวันของหวังเทียนอี้ ล้วนเป็นประสบการณ์ที่สลักลึกในกระดูก อยู่ในใจของหวังจิ้น เพราะเด็กคนนี้ เขาเช็ดขี้เช็ดเยี่ยวจนโตมา ดังนั้น ความรักที่มีต่อเจ้าสามจึงลึกซึ้งกว่าความรักที่มีต่อหลิวเทียนชื่ออยู่ไกล เป็นความรักที่ฝังอยู่ในกระดูกอย่างแท้จริง คิกคิกข้ารู้อยู่แล้ว ท่านตารักข้าที่สุด หวังเทียนอี้พูดพลางจุบบนหน้าหวังจิ้นอีกทีหนึ่ง ฮ่าฮ่า เจ้านี่นะ หวังจิ้นลูบศีรษะน้อย เผยรอยยิ้มอย่างรักใคร่หลิวเทียนชีเห็นน้องสามกับหวังจิ้นอยู่ด้วยกัน อย่างเป็นธรรมชาติจึงยกมุมปาก แม้ตอนอาอันยังเล็กไม่ได้รับความรักของบิดาทั้งที่ควรได้ แต่ตอนนี้หวังจิ้นกลับชดเชยความรักส่วนนี้10 ถึง 100 เท่าให้กับน้องชายทั้งสอง คงเพื่อไถ่โทษกระมัง หวังอันหยางมองปู่หลานนั่งอยู่ด้วยกันพลางยิ้มแย้มพูดคุย ในใจเขารู้สึกซับซ้อน ตอนที่เขาให้หวังจิ้นเลี้ยงเทียนอี้ เดิมเพราะความโกรธ คิดไม่ถึงว่าหวังจิ้นจะเลี้ยงมาจนโตจริง และอาจเพราะตา งอแต่เล็กถูกท่านตาเลี้ยง เทียนอี้จึงสนิทกับท่านตายิ่งกว่าเทียนชื่อ ส่วนหวังจิ้นรักเทียนอี้มากกว่าเช่นกัน เรียกได้ว่าขอเพียงเป็นสิ่งที่เทียนอี้ต้องการ มีเรื่องที่อยากทำ หวังจิ้นไม่เคยปฏิเสธ เห็นหวังจิ้นรักเทียนอี้อย่างไร้เงื่อนไขเช่นนี้ ในหัวใจหวังอันอย่างมักรู้สึกขมขื่น บางครั้งเขาถึงขั้นริษยาลูกคนเล็ก เพราะในช่วงวัยเยาว์ของเขา เขาไม่เคยได้รับความรักจากบิดาเลย แต่ตอนนี้หวังจิ้นกลับมอบความรักส่วนนี้ให้กับเทียนอี้จนหมด รับ คนละอัน หวังจิ้นเอาหน้ากากสองอันออกมาส่งให้ ขอบคุณท่านตายิ่ง หลิวเทียนฉีกับเฉียวรุ่ยรีบตอบ นี่เป็นอุปกรณ์อาคมป้องกันขั้น6ยามพบอันตรายให้กระตุ้นโดยตรง มันจะสร้างเกราะป้องกันอันหนึ่งที่อยู่ด้านนอกร่างกายได้ หากไม่ใช่ปรมาจารย์ระดับคืนสู่ความว่าง ก็ไม่มีใครโจมตีเกราะป้องกันอันนี้แตกได้ ขอรับ พวกเราเข้าใจแล้ว หลิวเทียนฉีพยักหน้ารับ พลังของเจ้ากับเฉียวรุ่ยไม่อ่อนแอ เทียนอี้ยังเล็ก อยู่ในสำนักพวกเจ้าก็คอยดูเขาให้มาก อยู่ข้างนอกก็ใช้ฐานะศิษย์ของข้าปรากฏตัว อย่าเปิดเผยชื่อแท้ที่แท้จริง ป้องกันไม่ให้ถูกจับเชือดไปแลกศิลาทิพย์ หวังจิ้นมองทั้งสองคน เตือนเสียงจริงจัง ขอรับ พวกเราเข้าใจ ขอบคุณท่านตายิ่ง หลิวเทียนฉีตอบ พอถือหน้ากากของข้า จะไปหอตำรา ห้องแรงโน้มถ่วงหรือห้องฝึกตนล้วนไม่เสียเงิน พวกเจ้าสองคนพรสวรรค์ไม่เลว ต้องคว้าโอกาสไว้ให้ดี ขอรับ ท่านตาโปรดวางใจ พวกเรารับทราบ หลิวเทียนฉีพยักหน้าอีกหน หลายวันให้หลัง หลิวเทียนฉีกับเฉียวรุ่ยเพิ่งเดินออกมาจากในห้อง ก็ได้ยินเสียงบึ้มดังสนั่นลอยมาจากเรือนด้านข้าง พวกเขาสบตากันทีหนึ่งก่อนรีบร้อนบินเข้าไปในเรือนของหลิวเทียนชื่อ น้องรอง เจ้าเป็นอะไร หลิวเทียนฉีมองหลิวเทียนชื่อ ที่ตัวดำหน้าดำยืนอยู่ในเรือนแล้วส่งเสียงเรียก น้องรอง เจ้าไม่เป็นไรนัก เห็นหลิวเทียนชื่อร่างสะบักสะบอม เฉียวรุ่ยร้อนรนเช่นกัน ข้าไม่เป็นไร แค่หม้อระเบิด พี่ใหญ่กับพี่รุ่ยไม่ต้องกังวล หลิวเทียนชื่อสายศีรษะบอก ที่ตัวเขามีอาภรณ์คุ้มกันขั้นห้า แค่หม้อระเบิดทำร้ายเขาไม่ได้หรอก หม้อระเบิดหรือ น้องรอง เจ้าเป็นนักหลอมโอสถงั้นหรือ เฉียวรุ่ยก้มศีรษะมองหม้อโอสถที่ถูกระเบิดจนแตกกระจายแล้วอุทาน ใช่แล้ว ข้าเป็นนักหลอมโอสถขั้นสาม หลอมโอสถขั้นสองยังพอทำเนา แต่พอหลอมโอสถขั้นสามมักทำหม้อระเบิด พูดถึงตรงนี้ หลิวเทียนชื่อหงุดหงิดเล็กน้อย อย่ากังวลไปสิ ค่อยเป็นค่อยไปก็พอ หลิวเทียนฉีพูดพลางเอายันขจัดสิ่งสกปรกแผ่นหนึ่งออกมา ช่วยหลิวเทียนชื่อจัดการนิดหน่อย เฮ้อ พี่ใหญ่ ท่านอาจไม่รู้ ข้าสายพฤกษา ที่จริงท่านพ่อกับท่านแม่อยากให้ข้าเป็นนักเพาะปลูก เพราะผู้ฝึกตนสายพฤกษาค่อนข้างใกล้ชิดกับสมุนไพรทิพย์ ดังนั้น หากเป็นนักเพาะปลูกคงประสบความสำเร็จ แต่ข้าไม่อยากเป็นเพียงนักเพาะปลูกที่ทำได้แต่ปลูกสมุนไพรทิพย์ ข้ามีความฝันอยากเป็นนักหลอมโอสถ ได้หลอมโอสถให้คนในครอบครัวกิน แต่ข้าไม่มีเปลวเพลิงเป็นของตัวเอง พอหลอมโอสถจึงมักล้มเหลว ทำหม้อระเบิด หลิวเทียนชื่อผู้จบก็ถอนหายใจไม่หยุด ที่แท้เป็นเช่นนี้ เฉียวรุ่ยพยักหน้ารับ ได้ยินว่าผู้ฝึกตนสายคู่อัคคีพฤกษาเหมาะเป็นนักหลอมโอสถที่สุด ผู้ฝึกตนสายอัคคีบริสุทธิ์หรือสายพฤกษาบริสุทธิ์ มากน้อยล้วนมีพรสวรรค์แต่กำเนิดไม่เพียงพอ อยากเป็นนักหลอมโอสถจึงยากนักที่จะก้าวหน้า เปลวเพลิงของตนเองหรือ ไม่ใช่เรื่องยาก เรื่องนี้ยกให้พี่ใหญ่จัดการเถอะ พี่ใหญ่จะช่วยเจ้าเอง หลิวเทียนฉีลูบคาง นึกถึงร้านเมล็ดอัคคีที่เมืองหัวหลางขึ้นมา พี่ใหญ่ ได้ยินประโยคนี้ หลิวเทียนชื่อมองพี่ชายอย่างเหลือเชื่อ วางใจเถอะ พี่ใหญ่จะหาวิธีให้เจ้าครอบครองเปลวเพลิงของตนเอง ให้เจ้าเป็นนักหลอมโอสถที่สุดยอดสมดังปรารถนาเอง หลิวเทียนฉีระบายยิ้ม มองน้องชายแล้วบอกเสียงจริงจัง ขอบคุณพี่ใหญ่ หลิวเทียนชื่อพยักหน้า ตอบรับหลายหน ตกกลางคืน ในห้องของหลัก อิ่วเทียนฉีกับเฉียวรุ่ย เทียนฉี เจ้าจะช่วยน้องรองให้ครอบครองเปลวเพลิงอย่างไรเล่า เฉียวรุ่ยจ้องคนรัก เอ่ยด้วยความสงสัย ฮ่าฮ่า เจ้าลืมเมล็ดอัคคีกิเลนของเจ้าไปแล้วหรือ หลิวเทียนฉีเหล่มอง ยิ้มเล็กน้อยพลางย้อนถาม เฉียวรุ่ยได้ยินพลันเข้าใจกระจ่าง อ้อ เจ้าคิดจะซื้อเพลิงอสูรดวงหนึ่งให้น้องรอง ไม่ ข้าว่าจะซื้อเพลิงบุปผาให้เทียนชื่อ เพลิงบุปผาอ่อนโยนกว่า ควบคุมง่ายกว่า แล้วก็เหมาะใช้หลอมโอสถกว่ามาก แต่ที่ตัวพวกเราอาจมีศิลาทิพย์ไม่พอนัก พูดถึงตรงนี้ เฉียวรุ่ยขมวดคิ้ว หลังเข้าสำนักที่ตัวพวกเขาจึงเหลือศิลาทิพย์แค่ 80,000 ก้อน ไม่เป็นไร ส่งสินค้ามาต้องใช้เวลา ข้าวาดยันวิเศษเพิ่มขึ้นสักหน่อย ผสมหมึกยันจำนวนหนึ่ง เอาไปขายคงแลกศิลาทิพย์ได้ การหาศิลาทิพย์สำหรับหลิวเทียนฉีไม่ใช่เรื่องยาก หรือพวกเราจะขายหินวัตถุดิบขั้น6ก้อนหนึ่งล่ะ เฉียวรุ่ยเสนอ อย่างไรพวกเขาก็ใช้ไม่ได้ ก่อนหน้านี้ เพื่อรวบรวมค่าสมัคร 200,000 ก้อน หินวัตถุดิบขั้น4กับขั้น5ที่ตัวล้วนขายไปหมด แต่หินวัตถุดิบขั้น6ไม่ได้แต่ต้อง คราวนี้ขาดศิลาทิพย์พอดี บางทีอาจพิจารณาดู ตอนนี้คุณกำลังฟังนิยายวาย ช่องเล่าให้ฟังเด้อ ไม่ได้ หินวัตถุดิบขั้น6เป็นของเมืองเทียน หากบุมบ่ามขายไป เป็นไปได้มากว่าจะถูกตระกูลเมืองพก ขายตอนนี้ไม่ได้หรอก แม้หินวัตถุดิบขั้น6มีราคาดี แต่ก็เปิดเผยตัวตนได้ง่ายดายยิ่ง เขาจึงไม่คิดขาย อ้อ ก็จริง ถ้าอย่างนั้นข้าไปตำหนักยุทธแล้วประลองได้หรือไม่ ประลองครั้งหนึ่งชนะได้ 10,000 ก้อนศิลาทิพย์เชียวนะ เฉียวรุ่ยมองคนรัก เอ่ยถามอย่างกล้ากล้า กลัวกลัว เหนื่อยเกินไปกระมัง หลิวเทียนฉีหย่นคิ้ว ไม่ค่อยเห็นด้วยนัก ก็ไม่นะ ได้ฝึกฝนร่างกายด้วย ข้าคิดว่าค่อนข้างดี การประลองของตำหนักยุทธนาเฉียวรุ่ยใฝ่หาอย่างยิ่ง ตอนบ่ายข้าติดต่อร้านเมล็ดอัคคีแล้ว เพลิงบุปผาขั้น3ดวงหนึ่ง100,000 ก้อนศิลาทิพย์ ค่าขนส่งอีก 10,000 รวมกันก็แค่ 110,000 ก้อน ดังนั้น เจ้าไม่ต้องทุ่มชีวิตประลองหรอก 110,000 ก้อนศิลาทิพย์ไม่ใช่จำนวนมาก ประเดี๋ยวเขาไปเก็บสมุนไพรทิพย์จำนวนหนึ่ง ผสมหมึกยันเพิ่มขึ้นแล้วเอาไปขายก็พอแล้ว ไม่จำเป็นต้องให้เสี่ยวรุ่ยไปประลองหรอก แต่ข้าอยากลองนี่ แถมข้าเป็นผู้ฝึกยุทธ ไม่อาจฝึกฝนคนเดียวได้ตลอด ต้องแลกเปลี่ยนวิชากับผู้ฝึกตนคนอื่นบ้างสิ อันที่จริง ตำหนักยุทธสนับสนุนให้ใช้การต่อสู้เสริมการต่อสู้ เพราะอย่างนั้น ผู้ฝึกยุทธมากมายจึงหลงใหลในการประลอง ส่วนเฉียวรุ่ยในฐานะนี้ย่อมตาวาวเช่นกัน ถ้าอย่างนั้นก็ได้1 วันสู้ได้3 รอบนะ รู้ว่าคนรักคันไม้คันมือ จึงได้แต่ใช้มาตรการปล่อยอย่างจนปัญญา รับปากอีกฝ่าย เฉียวรุ่ยพยักหน้า รับปากคำขออย่างยินดี ยกมุมปากแผ่วเบา วันต่อมาหลิวเทียนฉีไปตำหนักแลกเปลี่ยน ซื้อสมุนไพรทิพย์ก่อนถึงไปหาเฉียวรุ่ยที่ลานประลองที่ตำหนักยุทธเพื่อดู เมื่อหลิวเทียนฉีมาถึง รอบแรกของเฉียวรุ่ยก็เริ่มไปแล้ว หลิวเทียนฉีดูคนรักที่ดูฮึกเหิม ต่อยกำปั้นอย่างน่าเกรงขามดั่งพยัคฆ์ก็ยกมุมปาก คิดในใจ ผู้ฝึกยุทธเหมาะกับเวทีประลองนัก คู่ควรกับการแลกเปลี่ยนวิชาเสียจริง เฮ เชส ทำไมเจ้าถึงเพิ่งมา จือเผิงเห็นหลิวเทียนฉีจึงเดินมาทักทาย ศิษย์พี่ก็มาประลองด้วยหรือ หลิวเทียนฉีเห็นเขาก็คาดไม่ถึงนิดหน่อย ไม่ใช่ ข้าแค่มาดูเรื่องสนุก คู่ชีวิตของเจ้าลงสนามไปนานแล้ว เจ้าไม่กังวลหรือ จือเผิงมองหลิวเทียนฉีคู่ชีวิตที่ชักช้ามาสายแล้วส่งเสียงบ่น ฮ่าฮ่า เขาไหวหน้า หลิวเทียนฉีค่อนข้างเชื่อมั่นในพลังของคนรัก เฉีย ยุรุ่ยพลังระดับบรรลุดวงปราณ และยังตรากตรำฝึกฝนวิชายุทธมาตลอด ผู้ฝึกตนชั้นดวงปราณที่ชนะเขาได้ย่อมมีไม่มาก ศิษย์น้องเฉียวสู้ได้ไม่เลวจริง จือเผิงเห็นเฉียวรุ่ยบนเวที แต่กระบวนท่าสู้ได้ทรงพลังยิ่งนักจึงชมไม่ขาดปาก ยังคิดว่าใคร ที่แท้ก็ไอ้ขี้ขลาดที่แค่ชั้นเรียนก็ไม่กล้าไปนี่เอง ได้ยินเสียงจากทางด้านหลังหลิวเทียนฉีขมวดคิ้วอย่างหงุดหงิด หลอกหลอนไม่เลิกราจริงเชียว เรเชส ทำไมเมื่อวานเจ้าไม่มาเข้าชั้นเรียนเล่า กลัวพวกเราเอาเรื่องที่เจ้าหลอกลวงบอกอาจารย์ใช่หรือไม่ ใช่จะวินเดินเข้ามา เอ่ยถามราวกับมีความสุขบนความทุกข์ของผู้อื่น ใช่ ใจเสียแล้วล่ะสิ หวังเยเว่ก็มีสีหน้าได้ใจไปด้วย จือเผิงเห็นเจียงเจิ้นตง หวังเยเว่และใช่จะวินเดินเข้ามา อดขมวดคิ้วไม่ได้ ศิษย์พี่ใหญ่ ศิษย์พี่สามหลิวเทียนฉีหันมามองทั้งสามคนทีหนึ่ง ไม่พูดไม่จา ฐานะเขาตอนนี้คือศิษย์ของหวังจิ้นจึงไม่จำเป็นต้องทักทายทั้งสอง ข้าว่านะเรดเชส เจ้าจะกบฏสำนักหรือ กระทั่งศิษย์พี่ใหญ่กับศิษย์พี่สามยังไม่เรียกอีก ใช่จะวินเห็นหลิวเทียนฉีไม่พูดจึงตวาดใส่ โวยวายอย่างนึกสนุก สายตาของหลิวเทียนฉีเหลือบมองใช่จะวิน ตัวตลกที่ก่อน พระโดดโลดเต้นก่อนกลับมาจับบนร่างหวังเยเว่ทันที สหายผู้ฝึกตนหวังเยเว่ หากเจ้ามีศิลาทิพย์แสนก้อนหลักก็ ข้าจะรับคำท้าสู้ก่อนของเจ้า ที่ไม่รับคำท้าสู้ของหวังเยเว่ก่อนหน้านี้ เพราะคิดว่าไม่มีความหมายและน่าเบื่อ แต่ตอนนี้เขาค่อนข้างขาดแคลนศิลาทิพย์ละนะ สหายผู้ฝึกตน ได้ยินคำเรียกขาน หวังเยเว่ยืนตะลึงอยู่ที่เดิม สามคนที่เหลือนิ่งไปด้วย เชส ทำไมเจ้าเรียกศิษย์พี่สามว่าสหายผู้ฝึกตนเล่า จือเผิงมองหลิวเทียนฉี ถามอย่างสงสัย อ้อ ข้ากราบอาจารย์อีกท่านหนึ่งแล้ว ผู้อาวุโสเฉินไม่ใช่อาจารย์ของข้าอีกต่อไป เรื่องนี้ผู้อาวุโสเฉินก็รู้ เรื่องเกี่ยวกับเขาและเสี่ยวรุ่ย หวังจิ้นแจ้งตำหนักยันกับตำหนักยุทธแล้ว เฉินผิงจึงน่าจะทราบ อะไรนะ กราบอาจารย์คนอื่น ได้ยินข่าว จือเผิงตกตะลึงไปชั่วครู่ เจียงเจิ้นตงได้ทราบข่าวนี้ สีหน้ายิ่งไม่น่าดู เพราะเขาอยู่ที่สำนักวารีหยกมานานปี เขาถึงรู้ชัด คนที่ฉกเรดเชสไปจากมือผู้อาวุโสรองตำหนักยันได้ พลังและฐานะต้องอยู่เหนือกว่าเฉินผิงแน่นอน หรือจะเป็นเจ้าตำหนักแห่งตำหนักยันหรือ เฮ้อ จะเป็นไปได้อย่างไร ไม่ใช่ว่าถูกอาจารย์ขับออกจากสังกัดหรอกนะ ใช่จะวินมองหลิวเอ ที่หยวนฉีอย่างดูแคลน ไม่คิดเชื่อ หากเจ้าอยากสู้ ข้าท้าสู้ก็ได้ หลิวเทียนฉีมองใช่จะวินวงเวียนส่งเสียงหึ่งหึ่ง ดุจแมลงวันพลางบอกด้วยสีหน้าจริงจัง ตอนนี้เขาค่อนข้างขาดแคลนศิลาทิพย์ พอดีกับได้ใช้โอกาสนี้ให้บทเรียนผู้ไม่เห็นหัวใครในสายตา ดูถูกเผ่าอสูรคนนี้สักหน่อยแล้ว เชอ ข้ากลัวเจ้าเผ่าอสูรอย่างนั้นหรือ สู้ก็สู้ ใครไม่สู้นับว่าขี้ขลาด ใช่จะวินที่ถูกท้าสู้พลันรู้สึกอับอายที่โดนท้าทาย จึงรับปากอีกฝ่ายทันที แสนก้อนศิลาทิพย์ต่อหนึ่งรอบ เจ้ามีศิลาทิพย์ไหม หลิวเทียนฉีมอง ถามอย่างไม่วางใจ เขาไม่อยากสู้เสียเปล่าหรอกนะ แสนก้อนศิลาทิพย์ เจ้าไปปล้นเอาเลยเถอะ ถูกถามว่ามีหรือไม่มีศิลาทิพย์ ใช่จะวินตอบด้วยสีหน้ารับไม่ได้ อย่างน้อยที่สุดก็50,000ไม่มีศิลาทิพย์ก็เอาแหวนมิติทิ้งไว้ เจ้ากล้าไหม หลิวเทียนฉีรีตามอง เอ่ยเสียงเย็นชา เชอ50,000ก็50,000สิ ใครลงจากเวทีก่อนวางศิลาทิพย์50,000ก้อนไว้ เอาศิลาทิพย์ออกมาไม่ได้ก็ถอดแหวนมิติ เป็นเจ้าเอ่ยปากเองนะ อย่าถึงเวลาไม่ยอมรับก็พอ ใช่จะวินมองหลิวเทียนฉีที่อยู่ตรงหน้าพลางกล่าวเสียงดัง ได้ ถ้าเช่นนั้น เจ้าอยากประลองยุทธหรือประลองผสม ละ อิ้วเทียนฉีมองอีกฝ่ายแล้วถามอีกครั้ง แน่นอนว่าประลองผสม ข้าไม่ใช่ผู้ฝึกยุทธเสียหน่อย ทำไมต้องประลองยุทธกับเจ้าเล่า ใช่จะวินพูดเหมือนเป็นเรื่องสมควร ได้สิ หลิวเทียนฉีพยักหน้า ทะยานร่างบินขึ้นไปบนเวทีประลองว่างที่อยู่ด้านข้าง เฮ้อ ใช่จะวินแค่นเสียงทีหนึ่ง บินขึ้นเวทีประลองไป หลิวเทียนฉีมองคู่ต่อสู้ระดับดวงปราณช่วงกลางฝั่งตรงข้ามพลางเลิกคิ้ว คิดในใจ เจ้าหนูนี่เอาความเชื่อมั่นมาจากไหน ถึงกับกล้ารับคำท้าสู้ของตนที่ระดับบรรลุดวงปราณเชียว 5. พอใช่จะวินขึ้นเวทีก็ใช้วิชาพลังทิพย์ทันที สวรีต้นแล้วต้นเล่าผสานเข้าด้วยกัน กลายเป็นฝ่ามือคลื่นยักษ์สูง3 เมตร ตบเข้าใส่หลิวเทียนฉี ไป หลิวเทียนฉีปล่อยมังกรวารี3ตัวออกมา ควบคุมมังกรทั้ง3ให้พุ่งทลายฝ่ามือคลื่นยักษ์ของอีกฝ่าย โฮกโฮก มังกรวารีหมุนวนเป็นวงกลางอากาศหนหนึ่งก่อนพุ่งดิ่งใส่ฝ่ามือยักษ์ เปรี้ยง ฝ่ามือยักษ์ประหนึ่งกระจกแตกกระจาย ทลายกลายเป็นหยดน้ำอ่อนแอ ร่วงหล่นบนเวทีประลอง โฮกโฮก มังกรวารี3ตัวพลังไม่ลดทอน หลังพุ่งทะลุฝ่ามือยักษ์จึงพุ่งเข้าใส่ไช่จวินด้วยความรวดเร็ว อาก ไช่จวินร้องตกใจ ถอยหลังอย่างต่อเนื่อง ถูกกระแสน้ำสาดดันลงจากเวทีประลองโดยพลัน ฮ่าฮ่า ฝีมือแค่นี้ยังจะสู้อีก จือเผิงมองไช่จวินที่ถูกโจมตีจนลงจากเวที ใบหน้าบูดล้มอยู่กับพื้น เขาจึงหัวเราะเสียงดัง ถูกจือเผิงเยาะเย้ย ไช่จวินอายจนหน้าแดงก่ำ เขาโยนศิลาทิพย์ถุงหนึ่งให้หลิวเทียนฉีแล้วหมุนตัวออกไป หลิวเทียนฉีชั่งน้ำหนักถุงศิลาทิพย์ในมือดูถึงยกมุมปาก ในใจคิด ขายหมึกยันอีกไม่กี่ขวด คงพอค่าเมล็ดอัคคีของน้องรองแล้ว เฮ้อ ใช่จะวินแค่ระดับดวงปราณช่วงกลาง เจ้าชนะเขาได้ก็ไม่แปลก หวังเยเว่พูดพลางทะยานร่างบินขึ้นเวทีประลอง เจ้าตัวไม่มีสมอง ไม่รู้พลังของหลิวเทียนฉียังกล้าขึ้นเวทีอีก จะแพ้ก็สมควร หลิวเทียนฉีมองหวังเยเว่ผู้มีพลังระดับบรรลุดวงปราณ เหมือนกันมายืนอยู่ตรงหน้าตน เขาเลิกคิ้ว ศิลาทิพย์ของสหายผู้ฝึกตนหวังพอหรือ หากไม่พอ ข้าไม่เล่นด้วยหรอกนะ เฮ้อ วาจาโอหังนัก ใครแพ้ใครชนะยังไม่แน่หรอก หวังเยเว่พูดพลางใช้ปลายนิ้วหมุนวน ลูกบอลวารีลูกแล้วลูกเล่ากระโดดออกมาจากปลายนิ้วทันที เห็นลูกบอลวารีขนาดเท่ากำปั้น5ลูกบินตรงเข้ามา หลิวเทียนฉีรีบเก็บศิลาทิพย์ เอากระบี่อาคมขั้นสี่เล่มหนึ่งออกมา กระบี่เล่มนี้ไม่ใช่กระบี่พาธาราที่เขาเคยใช้ แต่เป็นกระบี่อาคมขั้นสี่ระดับสูงที่มีขั้นสูงกว่า โดยคนตระกูลเมิ่งเป็นคนหลอมขึ้นมา 5. หลิวเทียนฉีสะบัดกระบี่อาคมในมือ3กระบวนท่าก็จัดการลูกบอลวารี5ลูกได้ หวังเยเว่เห็นอีกฝ่ายเอากระบี่ออกมาจึงเลิกคิ้ว โดยทั่วไปนอกจากผู้ฝึกกระบี่ ผู้ฝึกตนสายอื่นจะไม่ใช้กระบี่เป็นอุปกรณ์อาคมของตนเอง แต่อีกฝ่ายเป็นผู้ฝึกยัน กลับเอากระบี่เล่มหนึ่งออกมาเนี่ยนะ 5. ขณะที่หวังเยเว่อึ้ง หลิวเทียนฉีใช้หนึ่งกระบี่แทงตรงหน้าอกของอีกฝ่าย หวังเยเว่ขยับร่างรีบร้อนหลบ กวักมือที่หนึ่ง ดาบอาคมเล่มหนึ่งพลันปรากฏบนฝ่ามือ 5. หวังเยเว่สะบัดดาบ รีบร้อนขวางการโจมตี เจียงเจิ้นตงมองทั้งสองคน หนึ่งดาบหนึ่งกระบี่สู้กันอยู่บนเวที เขาขมวดคิ้วไม่คลาย ดาบอาคมของหวังเยเว่แม้มีคุณสมบัติไม่เลว เป็นอุปกรณ์อาคมขั้นสี่ระดับสูง แต่วิชาดาบมองปราดเดียวก็รู้ว่าไม่ชำนาญเท่าวิชากระบี่ของหลิวเทียนฉี ดังนั้น เห็นได้ชัดว่าตกเป็นรอง ความจริงก็เป็นเช่นนั้น ไม่พ้นร้อยกระบวนท่า หวังเยเว่โดนหนึ่งกระบี่แทงหัวไหล่ก่อนถูกถีบลงจากเวทีประลอง เจ้า ที่แท้เป็นผู้ฝึกยันหรือผู้ฝึกกระบี่กัน หวังเยว่อีกฝ่าย เอ่ยถามอย่างคลางแคลง เฮ้อ ไม่เกี่ยวกับเจ้า ศิลาทิพย์ พอ หลิวเทียนฉีบินลงจากเวที ยื่นมือจะเอาไป หวังเยโยนศิลาทิพย์ถุงหนึ่งให้อีกฝ่ายโดยแรง หน้าเขียวโกรธหัวฟัดหัวเหวี่ยงจากไป เจียงเจิ้นตงมองหวังเยวี่หนึ่ง หันมามองหลิวเทียนฉีอีกหน จากนั้นถึงตามออกไปด้วย ข้าว่านะเชส เจ้านี่ใช้ได้เลย ถึงกับเป็นวิชากระบี่ด้วย อาจกล่าวได้ว่าครั้งนี้ กระทั่งจือเผิงก็ต้องมองหลิวเทียนฉีเสียใหม่ ไม่นับเป็นอะไร เพียงเข้าใจผิวเผินเท่านั้น หลิวเทียนฉีส่ายศีรษะ เอ่ยยังถ่อมตัว เทียนฉี เจ้าก็ขึ้นประลองด้วยหรือ เฉียวรุ่ยประลอง3รอบจบถึงลงจากเวทีมาหา ถูกท้าสู้เลยสู้ไป2รอบหน้า หลิวเทียนฉียักไหล่ บอกอย่างเฉยเมย หากไม่ขาดศิลาทิพย์เพื่อซื้อเมล็ดอัคคีให้น้องรอง เขาก็ไม่คิดสนใจพวกหน้าเบื่อเหล่านั้นหรอก จบกันไปอีกแล้วสำหรับตอนนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดติดตาม ให้กำลังใจในการทำตอนต่อไปด้วยนะครับ